นี้บ้าง เนี่ย คือ คือมันลากง่ายมากนะครับ เนี่ยสองหัวละ เนี่ยสามหัวละ โอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ หากใครสนใจบริการเติมเพชรฟรีไฟราคาถูก ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดต่อนัดเอ๋อ เอฟ เอฟ ไว้เลยนะครับ มีบริการเติมเพชรฟรีไฟทั้งแบบเมลพาสแล้วก็แบบ ยู ไอ ดี เลยนะครับ และยังมีบริการรับปั๊มแรงค์ สี่ วี สี่ ราคาถูกแบบถูกมากด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อนัดเอ๋อ เอฟ เอฟ ไว้เลยนะครับผมใน Facebook นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมฝากเพจ NGTHz ไว้ด้วยนะครับ เป็นเพจของผมเองนะครับ ผมจะไปสตรีมเกมอยู่ในเพจนี้นะครับ ก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับ ขอบคุณมาก ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NGTHz นะครับผม อ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรม BlueStacks นะครับ ที่ทำให้เราเล่นเกม Free Fire ลื่นมากนะครับ แล้วก็ทำให้คอมแบบกากๆคอม ห้าพัน เนี่ย สามารถเล่นเกม Free Fire ได้อย่างลื่นๆเลยนะครับ ก็โปรแกรมที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ MSI BlueStacks นะครับ ก็คือมันเป็นโปรแกรมเดียวกับ BlueStacks เลยนะครับ แต่ว่าแค่มีชื่อ MSI มานะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้ทุกคนเข้าเว็บนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์ตัวเว็บนี้ไว้นะครับผม มันเป็นโปรแกรมที่แบบว่าร่วมกับ MSI นะครับผม เป็นตัว BlueStacks นั่นแหละครับผม พอเราเข้าหน้าเว็บมานะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่เห็นปะดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็ติดตั้งตามปกติเลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดมานะครับ มันจะได้ตัวไฟล์ zip ตัวนี้มานะครับ ก็ให้เราแตกไฟล์แล้วก็ติดตั้งปกติเลยครับ ติดตั้งเหมือนติดตั้งโปรแกรมทั่วไปนะครับ ง่ายๆนะครับผม พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาในตัวโปรแกรมเลยนะครับผม หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นี่เนี่ยพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เวอร์ชันที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เป็น สี่จุดสองสี่ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดห้าสามหนึ่งแปด นะครับ ถ้าทุกคนมาดูคลิปในเดือนต่อไปหรือว่าอาจจะมีเวอร์ชันอัปเดตใหม่ก็ให้ทุกคนอัปเดตด้วยนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็พอเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับผม เนี่ยพอเรากดการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็มาตรงความละเอียดนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันแล้วแต่จอเรานะครับ ว่าเราถนัดอันไหนนะครับผม ก็เอ่อที่ผมถนัดก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับ พอผมปรับไอ้ตัวเนี้ยมันรู้สึกว่ามันจะชัดไปแล้วก็มันแบบหน่วงๆนะครับ ก็เลยปรับอันนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ ดี พี ไอ นี่คือตามความชอบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็คือความละเอียดเนี่ย มันแล้วแต่จอเราด้วยนะ ว่าจอเราแบบประมาณไหนนะครับ ก็ไปดูเอานะครับผม โอเค ก็มาหัวข้อต่อไปนะครับ ตรงโปรแกรมนะครับ ตรงโปรแกรมก็ไอตรงกราฟิกตัวนี้นะครับ ปรับประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับเป็น OpenGL นะครับผม ส่วนไอตัวนี้นะครับ ก็ติ๊กไปนะครับ ปกติเลย ส่วนใครไม่มีให้ติ๊กนะครับ ให้เราไปเปิด วี ที ด้วยนะครับผม ก็หาใน YouTube เลยนะครับว่าสอนการเปิด V เอ้ยทุยสอนการเปิด วี ที ใน BIOS นะครับผม อ่ะ ก็ไปหาเอาดูนะครับผม ส่วนนี้ก็ปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยไอ้ตรงนี้โคตรสำคัญเลยนะครับ ซี พี ยู เนี่ย คอเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าคอมเรามันประมาณเท่าไหร่ คอมผมอะสเปคมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ก็คอผมมันอยู่ประมาณสี่นะครับ ผมก็เลยปรับสามนะครับ ก็คือไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนแรมเนี่ยแรมเรามีเท่าไหร่เราก็หารครึ่งเลยครับ ผมมีแปดใช่ปะผมก็ลากไปให้มันถึงสี่นะครับ ส่วนใครมีสิบหกก็อาจจะปรับหกหรือว่าแปดเลยก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ frame rate นะครับ ให้ทุกคนมาติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เห็นปะพอเราออกเนี่ยมันจะตันอยู่แค่หกสิบนะครับ พอเราติ๊กปุ๊บแล้วก็ลากเราลากไปสุดนะครับ นี่มันจะอยู่ที่สองสี่ศูนย์นะครับ อ่าไอตัวนี้ต้องติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ไอนี้ห้ามติ๊กเด็ดขาดนะครับ มันจะเป็นแบบว่าทำให้เราแบบเล่นเกมหน่วงนะครับ ไอตัวนี้นะ ส่วนนี้จะติ๊กก็ได้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ มันคือการแสดง frame rate นะครับ อันนี้ก็ปรับ auto ไปนะครับผม ส่วนอื่นๆก็ไอที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับ ขั้นสูงนะครับ ให้ปรับ ASUS อาร์ โอ จี อาร์ โอ จี สอง นะ ให้เราปรับตามนี้นะครับ มันจะมีหลายเวอร์ชันมาก หลายโทรศัพท์มากครับ ก็ให้เราปรับเป็น ASUS นะครับผม ส่วนอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับ ไอความชอบเนี่ย เนี่ยไอแสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะเนี่ยผมปรับแล้วนะครับ ก็คือคอมเนี่ย คอมผมมัน run อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ใช่ปะหน้าจอไม่ใช่คอมดิ หน้าจอผมนะครับ มัน เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะ ถ้าคอมเราไม่ถึงร้อยกว่า ไม่ถึงร้อยเอ้ยไม่ใช่คอมดิ หน้าจอไม่ถึงร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเราไปปรับเนี่ย ก็คือมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไร ไม่ค่อยมีผลนะครับ แต่ว่าถ้าหน้าจอเราเนี่ยหนึ่งสี่สี่เฮิร์ตซ์นะครับ มันอาจจะช่วยนะ มันจะทำให้แบบ smooth ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนผม เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็คงต้องทำใจนะครับผม ก็คือจะปรับก็ได้นะครับ จะปรับเพื่อความสบายใจหรือไม่ปรับก็ได้นะครับผม โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะ ก็พอเราปรับอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราโหลดเกมนะครับ โหลดเกมตั้งไว้ก่อนนะ แล้วก็ให้เราปิดโปรแกรมไว้ก่อนนะครับ ปิดโปรแกรมไปเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่าการ์ดจอนะครับ อ่าโอเคครับผม พอเราออกจากโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดคลิกขวานะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ NVIDIA Control Panel นะครับสำหรับวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีเฉพาะการ์ดจอค่ายเขียวเท่านั้นนะครับ พอเรามาแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ Manage สาม ดี Setting นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาตรงโปรแกรม Setting นะครับ รอมาสักครู่นะครับทุกคน อ่ะพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาตรง add เลยนะครับผม เนี่ยมันจะมีคำว่า add นะครับ ก็กดเลยปุ๊บ พอกดมาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนหาตัวโปรแกรม MSI นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ นี่ มันจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็ให้เรากดอันแรกนะครับ แล้วก็ลากลงมาล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็จะเจอคำว่า VSync ตัวนี้นะครับผม กด off ไปเลยนะครับ กด off ไปนะครับ แล้วก็กด add อีกนะครับ มาหาต่อนะครับ มันจะมีอันที่สองนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลากลงมาสุดเหมือนกันครับ แล้วก็มาตรง VSync เหมือนเดิมครับ กด off นะครับผม แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ย อันที่สองเนี่ย ผมแนะนำให้ปรับ OpenGL ไอตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นการ์ดจอของเรานะครับ ปกติมันจะอยู่อันอันตัวนี้นะครับ แต่ว่าให้เราปรับเป็นเอ่อเป็นการ์ดจอของเรานะครับ ใครใช้การ์ดจออะไรมันก็จะขึ้นการ์ดจอของเรานะ แล้วก็กด apply ไปนะครับ รอมาสักครู่นะครับ อ่า พอเรากด apply ปุ๊บ มันก็จะบันทึกให้เรานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด add อีกนะครับ แล้วก็ลากลงมาปุ๊บ มันจะมีอันนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ ไอตัวนี้คือเป็นตัวหลักเลยนะครับ ก็เอ่อให้เลื่อนมาล่างสุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ VSync แนะนำนะครับ ปิด off ให้หมดทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ห้ามอย่าให้มัน on เลยนะครับ กดปิด off ไปเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับมันตั้งมาเองนะครับ ก็ถ้าใครไม่ตั้งเหมือนผมก็ตั้งตั้งไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ตั้งค่าเหมือนผมเลยเนาะ ก็ปิด off ไปนะครับ ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับ OpenGL แล้วก็ตั้งเป็นการ์ดจอเรา แล้วก็กด Apply ไปนะครับ นี่เราก็มาเช็คอีกรอบนะครับ ว่าเรากดครบ สาม ตัวแล้วยังนะครับ แนะนำให้กด off ทั้ง สาม ตัวนะครับ ไม่งั้นมันจะบางทีมันอาจจะกระตุกกระตุกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ พอเราปิด off ทั้ง สาม ตัวแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าโปรแกรมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันดูนะครับว่าเอ่อมันจะเป็นประมาณไหนนะ เดี๋ยวผมขอเข้าผ่านตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ มันจะได้รวดเร็วนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเข้ากันนะครับว่า frame rate มันจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมที่ผมเล่นเนี่ย มันอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าคอมผมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เนี่ยทุกคนเห็นเห็น frame rate ปะอ่าดู นี่สามร้อยกว่านะครับ frame rate ตอนเข้าเกมประมาณสามร้อยนะ แต่ว่าพอไปเล่นเนี่ย มันก็จะอยู่ ถ้าเราไม่ได้ปรับไอตัว ตัวที่มันเป็นแสดงเมื่อแตะอะไรน่ะ มันก็จะไม่ช่วยนะครับ มันจะไม่ดันให้แบบว่าจนถึงร้อยนะ แต่จริงถึงถึงเราเปิดแล้วมันดันถึงร้อยใช่ปะมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยลื่นนะสำหรับผมนะ เพราะว่าจอเรามัน run แค่เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับ มันเลยไม่ smooth ขนาดนั้นนะครับ โอเคครับผม นี่คือกราฟิกที่ผมปรับนะครับ ก็คือระดับสูงนะครับ แล้วก็ความคมชัดขั้นสูง เปิดเงา แล้วก็ frame rate ขั้นสูงนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นสว่างนะครับ เนี่ยดู frame rate นะครับ มันอยู่ประมาณ เก้าสิบ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับทุกคน เล่นในฟรีสไตล์ทุยเล่นในฟรีสไตล์เลยนะครับผม ลิ้นผมพันหมดแล้ว ไปเลยนะครับผม ไปดูกันนะครับ อ่าโอเคครับผม ก็เข้ามาในฟรีสไตล์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่าโปรแกรมมันลื่นจริงไหมนะครับ แต่ทุกคนดู frame rate นะครับ อยู่ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ นะครับ มันดันอยู่ประมาณนี้นะ ต่ำสุดๆก็ หกสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอ่อมา test ให้ดูนะครับว่ามันลากหัวแบบลากง่ายหรือเปล่า แล้วก็ frame rate ในการเล่นมันลื่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลอง test กับ bot ก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนเข้าหัวแบบเข้าหัวง่ายนะ เข้าหัวแบบคือสำหรับผมผมว่าง่ายนะ ไม่รู้อะแต่ลูกซองแบบเราต้องปรับนิดนึงนะครับ ลูกซองเราต้องลากแบบลากขึ้นนิดนึงนะ ลูกซองแบบว่ามันต้องปรับตัวหน่อยนะครับ ลูกซองผมบอกเลยว่ามันอาจจะแบบลากยากนิดนึงนะ แต่พวกปืน Desert ปืนวูดหรือว่าปืนอะไรที่แบบว่านัดเดียวอะลากง่ายมากนะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าคอมผมไม่ได้แรงนะครับ เอาจริงโปรแกรมเนี่ยคอมห้าหกพันก็คือเล่นได้นะ จริงๆผมแนะนำเนี่ย frame rate มันอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้คือผมปรับกราฟิกสุดเลยนะครับผม ผมแนะนำให้ตั้งค่าตามผมนะครับ เพราะว่าผมลองแล้วแล้วก็ stream แล้วเนี่ยมันลื่นจริงนะครับ คือมันลื่นมาก ผม stream มันอยู่ประมาณที่ แปดสิบเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ มันจะไม่ดันไปประมาณ เก้าสิบ นะ เพราะว่าเรา stream ได้ไง เฮ้ย ไม่ขึ้นหัวเลย เนี่ยเข้าหัวแล้วทุกคน การตั้งไอวงไอวอลก็โอเคนะครับผม เนี่ยดู เนี่ยมันก็ตั้งโอเคนะครับ แต่ผมตั้งไม่เป็นเองนะครับ ผมโง่นะครับ โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรทุกคน ผมหลอน ผมหลอนเองนะ โปรแกรมไม่ได้หลอนนะ <laughs> อุ้ย หัวแตก เดี๋ยวผมจะโชว์ลากหัวให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะ ลองเป็นปืนนี้บ้าง เนี่ย คือ คือมันลากง่ายมากนะครับ เนี่ย สองหัวละ เนี่ย สามหัวละ คือแบบเกิน เกินไปอ่ะ โอ้ เกินไปนะครับผม คือแบบว่าแม่งลื่นมากนะครับ นี่คือปรับสุดและอัดคลิปด้วยนะครับ คือมันลื่นมากจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์ใน stream แล้วกันนะครับ แต่ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับทุกคน ผมอัดมาจาก stream นะครับ โคตรตึงอะคนดู ตึงจัด อุ้ย ไม่ได้กินนะครับ โอ้ดูดิดูดิดูทำตัวดูทำตัว อุ้ยหัวแตก อุ้ยเฮ้ยทุกคน ระยะจูบเหรอ อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยคือลื่นมากนะครับ ลื่นแล้วก็ล้างหัวง่ายด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำไฮไลท์แบบ stream ด้วยแล้วก็เล่นด้วยนะครับ คือมันมันเวอร์มากจริงๆนะครับ อันนี้ผมผมไม่ได้อวยนะ แต่คือมันเวอร์มากนะครับ เนี่ยทุกคนก็ดูนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำโปรแกรมนะครับ แล้วก็สอนการตั้งค่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ